อะไรอ่ะ
ต้นอะไรดอกสวยสีขาว
มาก่อนฮะ
เฮ้ยเดี๋ยวขากลับช่วยแบกกลับไว้นะ
ถ้าไม่ครบเนี่ยก็คือว่าช้าแน่นอนถ่ายรูป มาทางนี้ก่อนครับ
กำลังรอสมาชิก
เพิ่งมาถึงอ่ะ เพิ่งมาถึง โอ้นี่มาเมืองอะไรเนี่ย
เขาหาว่าพี่อ่ะ
เมืองเกาหลี
ไม่เขาหาว่าคุณไปเหยียบต้นเท้าเขาเคลียร์ไม่เสร็จเขาบอก ไปไหนอ่ะ
ที่กำลังเมื่อกี้เนี่ยมาถึงที่นี่ตอนนี้เราอยู่บริเวณที่นี่นะครับ ท่านที่นู่นมองเห็นหรือเปล่าครับ มองไม่เห็นก็หาที่ที่นี่มาต้องให้มองเห็นนะถึงจะเข้าใจนะครับ
ใส่แว่นขยายให้หลายคนครับ
ก็คือว่าตอนนี้เราอยู่บริเวณที่นี่นะฮะถ้าตามของที่เราจะไปดูเนี่ยเราต้องดูตามสีเหลืองเนี้ย ตามไปถึงจุดนี้แล้วก็มาถึงที่นี่สุดท้ายมาถึงที่นี่ครับจุดสุดท้ายที่นี่ระยะทางเท่าไหร่ครับ 1.3 กิโลเมตร นะมีบันไดไม่มีเหมือนกันขึ้นลองนะฮะ เดินที่นี่ก็จะเป็นริมหน้าผาไปดูวิวนะครับผมนะฮะ ทีนี้เนี่ยก็คือว่ามีหลายท่านก็ได้ถามด้วยเหมือนกันว่ามองเห็นไหมสมบังก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะแต่ถามว่าสมบังอยู่ที่นี่เป็นไกด์นานแบบนี้เนี่ยลักษณะแบบนี้มองเห็นไหมนะมองเห็นหมอกนะครับผมนะมองเห็นหมอกนะครับ คือว่าทีนี้นะเดินทางที่นี่ไปก็คือว่าจะเป็นจุดชมวิวทั้งนั้นเลยนะรวมถึงสะพาน
ไอ้กระแทบมอง
เดินตามสายหมอก
เห็นไหมเห็นดอกไหม
เห็นตะหมอกครับเห็น
หมอกหงอยแล้ว
ถึงแล้วเห็นตะหมอก
ตาก็จะมองเห็นอะไรอ่ะ
โอ้ เดี๋ยวเราขาลงลิฟต์อีกอ่ะลงไอ้นั่นกระเช้า
ลงกระเช้า
ทีนี้เขาบอกกระเช้า5 โมงไปปิด
5:30นะ
หน้ายังค้างไหมคิดไว้แล้วเชียว
我上前面才10、20个。
ทุกท่านนะครับ เดี๋ยวนั่งรถ 40 นาที ไปถึงภูเขาเจ้าฟ้า นั่งรถ 40 นาที นะครับนะโอเค
然后到太子山。
然后你在那边等一下了。 OK。等下我也过去，我也跟。
เดี๋ยวเขาต้องมาเจอเราตรงนี้เลย
啊
ไปเลยใช่ไหม
เราไปก่อนเลยไปเลยไม่งั้นเดี๋ยวกระเช้าปิดไป ให้คนอื่นเขาคนนี้ไปเดินให้เขาส่งกระเช้า
เขาเดินทางไทยเราไปเราเอง
34个，不是有一部分人先走了，还有两个。เดี๋ยวนะ โอเคมาตามมาเป็นศูนย์ก่อน
ไปมาแล้วครับจางเจี่ยเจี้ย
โอเคทางนี้เลยครับ
มาแล้วก็ไปสุขใจ